ข้ามกองข้ามนคอนจากทักแขกไปหานาคอนขนมปิ้งเมื่อนี้ก็เป็นมือผระอ,องค์ก็ได้ใส่กินลำบากผ่านมาทีมงานท้งนนองสมบัติพนาเ็เคยได้เข้าไปอยู่ในจุดนั้นไปดีไหยตลาดสิจีตเมื่อนี้จะเป็นจุด,ดสม้ม ใช้เวลาโดนแสดงกิจทรรคือที่นี้ถ้าสุ้เห็นก็จะเป็นฝั่งทางถ่าแคกแขวงคำวนฝั่งนี้ก็เนื้อพอจะเรียบฝั่งพวกนี้หลังจากนั้นไปฮอวัดธาตุเนือ,นอเบอร์นั้นฝั่อองตะกอนพะโลก็จะทามหยู่จุบถึงเพราะว่ามาสังเกตนลำคลองนี่ไหลแหงนี่ว่ายามนี้ก็เป็นเดือนสิบี่เนาะ ต้นเดือนสิปี2 0ง5ันสะสภาพน้ำของนี่ก็ลงหลายเถิดแห้งลงหลายและเกิด่าเมื่อใหญ่เมื่อน้อยก็สามารถไส่มาได้สะดวกในจุดที่ท่านผู้ชมเนี่ยท่านก็จะเป็นคนเพื่อหาปลาพี่น้องก็จะมา,าคนนอนทักอยู่ในนั้นหาปลาขายอยู่ในแคมป์แม่น้ำของที่อยู่บนแคมป์แบวนนัมนเอง ือจุดท่านผู้ชมเห็นนั่นก็คือจะเป็นผลจุดแคมนําของทางฝั่งนครพนมที่เป็นจุดหนึ่งที่ว่าบุคคลก็ได้ลีนในงานบุญออกพรรษาประจำปีสอง0รราฮาลันอิงพี้องมันนี้ก็เป็นมือสุด้ายอีกทางนครพนมมัได้สลงสลงในวันที่8ปเดือน1ิบสองราส่วนเบื่องของสมบูรณ์เราือว่าทางมรดแขกไปข้างบนนั่นเอง เป็นมือสุภาพเป็นวันที่เจ็ดเดือนสิบสองพระธาตุเองในจุดน,นี้ก็จะเป็นเบิองน้ำท่วมพี่น้องรต่ว่าในยามแรงน้ำนี่ก็จะอยู่ต่ำกว่านี้คือว่าทีต้นไม้ที่โผล่อยู่ในนั้นในยามแรงก็จะอยู่แค่ต่อฝากมานี่วงน้ำท่วมขึ้นสูงเรา,าจะไปติดตามภาพรวมของฝนกันเลยคุณ ได้ปฏบัติดตามกฎกดิ่าเดินใช่องสังวรปานานได้ดำเนินรกเพื่อจะทำมีดูใหม่ใหม่มาให้ทับศพทับศพต่อไปว่าบรรยากาศในแคม้มขอังแต่ว่าเมื่อนี้ก็อากาศเย็นเออเมื่อก่้อากาศที่แจ่มใสโปรยฝนกี่น้องนี่นตอนนี้เงือกเลยจะเริ่มเ,เขา้าปักข,ข้ามเพราะว่าจุด าเงือ่ขึ้นไปอยืนยื่น,น,น,นั่นคือด้สมัยนี้ใ่น้อยที่เวีนตลาดอินทรจิตจะมีปลายว่าน,น้ักฟอดผดรมยื่จุดหนั้นถ้าว่าถ้าเป็นยำแรกน้ำมันจะค่อยตนี้เขาจะไปซื้อแต่นี้พอจะแยกมาพวกนี้ทอดเสื่องจนแล้วพอก็จะเดี่ยวข้ามเกี่ยข้าวน้ำของกันกานสะเก็ดดีว่าผู้คนก็เขีย่ไปเที่ยวมาสะดวกพี่น้องขี่ทางก็ออจ,จะไกวกว่าไปทาง รถว่ารถนี่เพราะว่าจะไปข้ามขวามิตรภาพเราไทยแห่งที่สามถ้าแข่งสัมพันพรมถ้าว่าใส่เวลาขีดเงามานี่ยเกือบบอดสิบนาทีหอดว่าถ้าไปทางนั้นในการใส่เวลาก็เกือบสามสิบนาทีพี่น้องเพราะว่าเสียเวลาจะู่ในการเส่กลิ่นใส่เอาอยู่ในขวดพิรภาพมันโดนเติมพี่น้องคือสังเกตเห็นว่ามีคนหลายเต็มเงาเนี่ย เป็นจุดกลางเต้นั้นก็จะเป็นจุดที่พ้สมงานไหลเงาไปในค่ำคืนวันที่เจ็ดหาวันที่แปดนี่แต่ว่าม,มือวันที่แปดเป็นมืมอสุดท้ายของงานออ,ออกพรรษาสะพอระเทศเพื่อนบ้านคือนครพนมตน,นเอง ในแระต่างประเทศที่ให้การสนับสนุนอยู่รุ่สวััติหนาดืวยดีเสมอมาจนเติตัวมหอนในปัจจุบันนี้ตอนนี้ือเก็จะอยู่กลางแม่น้ำของเป็นเฮียห้อยคือเห็นอะไรก็ต่างราวหรือว่าเมื่อราแขกไปขวมฝัน่นนี้ก็จะเป็นประเทศเป็นบ้านนครพนม ตามข้ามทางเหนือนี่มันจะไวกว่าประหยัดเวลากว่าไปทางรถี่น้องท่า่าเป็นซื้อสินค้าขนส่งสินค้าหลายมันแนะนําให้ไปทางบุกข้ามกว่าพิรภาพจะไวไจะได้ดีกว่าหลายกว่าแต่ว่าถ้าว่าสินค้าจำนวนลายมาทางเหนือนี่มันจะเสียเวลาในการขนขึ้นขน,น,นลง ที่ตจีนพี่น้องก็จะเป็นเป็นท่านขายสิทค้าต่างๆกาผ่านมาทีมงานทองสม,มัตพนักงาก็เคยได้เข้าไปอยู่ในจุดนั้นไอดีหมดตลาดจีนวันนี้จะเป็นจุดส่มไหลงาไฟในงานบุญอภาษากับผู้คนที่มาหับสมอยู่ในจุดนี้ว่าในย้ำฝนน้ำขึ้นสูงจุด 5, ท่าง,งานก็จะ ใกล้จะพอได้เดินทางไกลขึ้นขันใด้นเน้นก็จะถึงจุดที่ซิกอินซิกเอ้าขวดคนข้ามเมืองของฝั่งลาวและฝั่งไทยไนีน่อนก็จะในจุดนั้นเพอก็ะได้ตกแต่ง,งต่างๆก็จะเป็นเห็นจุดไหลเครือไฟคนไม่น้อยอยู่คนละไหลเคือไฟแต่ว่าไหรเรือไฟ บางประเทศระมาเพิ่นเรียกกันว่าอะไรเรือไฟอะไรเรือไฟ <c oughs> บ้ากันฮันลินกันแล้แกลจะหอนแล้วอีกร้อยเมตรก็จะหอนจุดท่าคือทางฝา่งนฟาปันพ,พ่น้องเกืออออกจากนั่นมาใช้เวลาเกือบเจ็ดนาทีตอนนี้เกือบเจ็ดนาทีแนละ้ว ทเรีดดยดโดยรวมจากฝั่งนัานพอดฝั่งนี้รวมซิกกินซิกเอาประมาณา0นาทีคือบ่าสำเร็จแล้วก็ข้ามอยู่ในน้ำนี่กับเด78นาทีก็ถือว่าหอด น,นี้ก็สะดวกสบายอีกหนึ่งแบบทีว่า,าเราก็ได้ขึ้นคันได้หลายได้เงินล้นนนออานก็จะมีคนก็เกี่ยมข้ามไปฟังเรา มันมีการเกียมเพื่อจะได้เทียบอยู่ติดเฮลําน,นี้เขาก็จะข้ามนี่ขึ้นไปไันอะก็จะเป็นผู้คนที่อยู่ในเฮลําน,นั้นเกียมจะขึ้นเฮลำนีน่เพื่อข้ามไปถ้าแข็ง กำลังเทียบเงือเข้าฝั่งพี่น,อน้องเงือํำนั้นออกแล้วเงือํำน,นี้ก็จะไปแทน อยู่ในแคมเมือ์นี่รอท่าเรือลำนันออกพป่น้งเทว,วด้สโลจุดอยู่จุดนิสสาก่อนคนขอเวลาอีก5นาที ของนี่ไหลแหงพอสมควรแน่ๆครับถือว่ามาสังเกตเบิ่งแล้วน้ำไหล